ทรายหรือเปล่าเนี่ย ดิ สวยมากเลยอะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เป็นวันแม่ที่ Denmark นะคะ ตรงกับวันอาทิตย์พอดี ก็ พากันมาเดินที่ โคเปนเฮเกนนะคะ Walking Street ที่นี่เรียกว่า Strøget นะคะ ตอนนี้ก็คุณพ่อกำลัง จัดการกับเด็กๆนะคะ เด็กๆเขานอนหลับ ขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงเด็กๆไม่ไหว เด็กๆพากันหลับ สภาพเด็กๆ มิกกี้ อุ๊ย คนที่หนึ่งออกไปใส่รถเข็นก่อน พี่เอวาตื่นแล้ว โอ้ย คนเล็กหลับ เปิดหน้าก่อนคนเล็กหลับ ไปเดิน พี่เอวาเขาเป็นสาวแล้วเนาะ เขาก็เลยอยากจะมาเดินดูร้านค้าเสื้อผ้า เอิ่ม ช็อป ต่างๆนะคะ เผื่อเขาสนใจอะไรเขาก็สามารถใช้เงินของเขาที่ได้จากเป็นของขวัญคริสต์มาสนะคะ เขายังไม่ได้ใช้เขาก็จะ ใช้เงินของเขาซื้อเสื้อผ้าเองนะคะ เดี๋ยว เดินเข้าไปในโคเปนเฮเกน Walking Street กันนะคะ กล้องสั่นหน่อยนะทุกคน อากาศดีมากเลยที่ Denmark ตอนนี้ ยี่สิบ องศา นี่เป็นวันที่สองนะที่เราได้ใส่เสื้อผ้าหน้าร้อนอะ ดูดิ ไม่มีเมฆไม่มีอะไรเลย เราเดินมาถึงตรงบริเวณหน้า เทศบาล เมืองโคเปนเฮเกนแล้วนะคะ แดดดีมากเลย วันที่ สิบ มิถุนายนเดือนหน้านี้ ทาง สมาคมคนไทยแล้วก็สถานทูตก็จะจัดงาน ไทยเฟสติวัลนะคะ บริเวณลาน เทศบาลตรงนี้นะคะ เนี่ย เขามีการทำธงชาติทำอะไรบนพื้นด้วย Freedom นะคะ ตรงเนี้ย ไม่ผิดกฎหมายไม่โดนจับ อากาศดีมากๆอ่ะทุกคน ถ้าใครมีโอกาสได้มาท่องเที่ยวที่ยุโรปก็เรียนเชิญมา ที่โคเปนเฮเกนนะคะ เดี๋ยวแอนพากลับเข้าไป ในเส้นทางที่เราจะ ไปเดินที่ Walking Street นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนั้นนะคะ ถนนตรงข้าม Walking Street Copenhagen นะคะ เดี๋ยวเดินไปกัน ติดไฟแดงก่อน มีร้านค้าเยอะแยะมากมายน่าสนใจมากๆเลยนะคะ แอนน่ะชอบมาเดินมากๆเลย ตอนที่มาอยู่ใหม่ๆอ่ะ พอตอนเนี้ยลูกดกแล้วไง มันก็ไม่สามารถที่จะมาเดินได้บ่อยๆ ไปไฟเขียวแล้ว มือนึงถ่ายวิดีโอมือนึงก็เข็นรถลูกไปด้วยนะเนี่ย แล้ววันนี้เขามีงานโคเปนเฮเกนมาราธอนด้วยนะคะ อากาศดีผู้คนเขาก็พากันออกมาเดิน เนี่ยมันก็จะมีช็อปต่างๆ ช็อปเสื้อผ้า แฟชั่นชุดนักกีฬารองเท้า ร้านอาหารของกิน มีโอกาสมาเดินกันนะคะทุกคน จะมีทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็คน Denmark เองนะคะ ออกมาเดิน จะมีร้าน gift shop ร้านขายของที่ระลึกนะคะสำหรับนักท่องเที่ยว นี่ร้านประจำของเรา เป็นร้านเขาเรียกอะไรอะ ชื่อว่า Churros นะคะ เขาให้ชิมฟรี เขาเรียกอะไรขนม ขนมปังสเปนหรือเขาเรียกว่าอะไรจำไม่ได้ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
โอเค มีร้านไอติมด้วย ฮะ Nej, jeg har slet ikke tid til.
Ja, ja.
จะพยายามถ่ายไม่ให้งงงวยกันนะ <laughs> ซัมเมอร์ปีนี้ก็ไม่น่าจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศ เพราะว่าจะต้องเก็บเงินกลับประเทศไทยปีหน้า ก็เที่ยวกันในประเทศ Denmark ซื้อบ้านพักตากอากาศเป็นสวนน้ำไว้ที่เอ่อแถบอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่เขาเรียกว่าจัตแลนด์เป็นแถบแผ่นดิน ที่แปลว่าอย่างนั้นนะคะ โคเปนเฮเกนฝั่งโคเปนเฮเกนที่แอนอยู่เขาเรียกว่าเกาะเชตแลนด์นะคะ มันเป็นเกาะไม่ใช่ฝั่งแผ่นดินใหญ่ โอ้นี่เดี๋ยวแอนพาไปดู แคสเปอร์ venter lidt แคสเปอร์ venter lidt Jeg vil gerne optage den. นี่เดี๋ยวพามาดูเขาปั้นทรายหรือเปล่าเนี่ย ดูดิ สวยมากเลยอะถ้าใครชอบผลงานก็จะหยอดเงินลงในนี้นะคะ เดี๋ยวพาเดินเข้าร้าน gift shop ลูกสาวอยากเข้ามาดูของนะคะ หายเข้าไหนลูก โอ้โห ของกินเล่นเพียบเลย พวงกุญแจ ของที่ระลึกนะคะเต็มไปหมด ของที่ระลึก นี่ตุ๊กตารูปปั้นชาวไวกิ้ง สวยมาก แต่ว่าแพงน่าดูเลยอะ อย่างอันเนี้ย ดูดิ ความเล็กๆอะ คิดเป็นเงินไทยประมาณห้าร้อยบาท รูปปั้นเนี้ย เกือบพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อันเนี้ยสี่ร้อยพี่เอวาไม่รู้อยากได้อะไร แต่ก็ให้เขาเดินเข้ามาดู อะไรคะ Vil du gerne have noget, eller bare se?
Jeg tænker, over om jeg skal have noget.
โอเค โอเค
Jeg kigger bare lige over ved.
โซนเครื่องดื่ม ป้าป๋ากับเด็กๆรออยู่ด้านนอกนะคะ ตรงนี้เป็นรูป ที่ติดตู้เย็นนะ ราชวงศ์เดนมาร์กนะคะ คนนี้สามีพระสวามีพระราชินีเสียแล้วนะคะ ไปลูกสาวไปแล้ว เราไปกันต่อ มิกกี้ตื่นแล้ว
Okay.
อากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน แฟนเขาพามาดูที่ทำงานคุณแม่ของเขานะคะ ตอนที่คุณแม่เขายังเป็นสาวแล้วก็สมัยที่ท่านยังไม่เสียชีวิต ตึกข้างๆเนี้ยค่ะ สีชมพูอ่อนๆทึบๆเนี่ยค่ะ
Men så har vi også fået lov til at få smagsprøver.
Ja. Indtil videre vi får gratis mad, gratis med drik, ikke?
ก็จะมี
Cheerio og drik, det er dårligt.
คาเฟ่กลางแจ้งนะคะ
Ikke dårligt på en søndag, når man skal på arbejde eller skole.
มันได้บรรยากาศมากเลยค่ะทุกคน แค่เดินนี่ก็ยิ้มมีความสุขแล้วนะคะ ไม่ต้องซื้ออะไรก็ได้ เราเดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ เป็นถนนคนเดินที่ยาวมากๆนะคะ เดี๋ยวแอนไปหาข้อมูลก่อนว่า ยาวเป็นอันดับที่เท่าไหร่ของยุโรป ต่อจากนี้ไปจะเป็นโซน พวก เอ่อ เครื่องประดับกระเป๋าแฟชั่น แบรนด์เนม luxury ต่างๆนะคะ นู่นเห็นแต่ไกลเลยแบรนด์ขวัญใจของแอน หลุยส์วิตตองนะคะ ปีนี้ไม่ได้อะไรหรอก เพราะเพิ่งได้สร้อยข้อมือไป <laughs> แฟนบอกอยากได้เก็บเงินเอง มันก็เข้าไม่ได้ด้วยแหละ ร้านเขาปิดอ่ะ <laughs> อืมเขามีร้านเบียร์คาเฟ่กลางแจ้งตรงนู้น อืมหลุยส์วิตตองปิดซะงั้น
Det er godt medtaget, kan man sige.
ร้านอื่นเขาก็เปิดนะปลาได้ไหมเขาก็เปิดประตู
Det er bare svært at gå efter hele.
ที่เห็นป้ายอ่านว่าห้างอีลุ่มนะคะ เป็นห้างของคนไทยนะคะ ของตระกูลจิราธิวัฒน์ในเครือเซ็นทรัลเขามาเทคโอเวอร์ไปเมื่อหลายปีก่อน ก็จะเป็นห้างแฟชั่นแบรนด์เนมหรูหราชั้นสูงนะคะ ก็ไม่ค่อยจะกล้าเข้าไปหรอก ไม่มีเงินไง <laughs> ขอพักก่อนปวดแขน เราเดินมาถึงสุดทางของ Copenhagen Walking Street แล้วนะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเขาจัดงานโคเปนเฮเกนมาราธอนนะคะ ตรงกับวันนี้พอดี เขาก็จัดทางให้คนที่เขาสมัครวิ่งนะคะ วิ่งผ่านเส้นรอบเมือง ผู้คนเขาก็ออกมาเชียร์ให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวพาไปดู เห็นไหมทุกคนนั่นน่ะตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปแล้วนะคะ โอ้ย คาเทีย ไม่ถูกหวยก็ไม่มีบุญวาสนาจะได้ซื้อหรอก ดีเซล นี่พิพิธภัณฑ์ Guinness World ต้องซื้อตั๋วเข้าไปนะคะ อันนี้คือบุคคลที่สูงที่สุดในโลกนะคะ เขาทำเป็นรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งให้คนได้ถ่ายรูปคู่ อันนี้ก็จะเป็นโซน Luxury ทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวขากลับก็จะไปซื้อกับข้าวที่ร้านอาหารเอเชียนนะคะ เพราะว่าแอนขาดพวกเครื่องปรุงบางอย่าง
Nogle gange svært ved at komme til
อากาศดีจริงๆอ่ะทุกคน
andre mennesker på arbejde og
นี่เป็นช็อปยี่ห้อแบรนด์เสื้อผ้าที่แอนชอบซื้อใส่ประจำนะคะ แต่แอนจะสั่งแบบว่าออนไลน์
Godt forbedre. Køb nogle stole fra. Hvad er det, gør med, at du bliver bedre venner med dine medarbejdere? Du køber lidt
มีโอกาสมาเที่ยวกันนะคะทุกคน
Tak, fordi du købte et bord til mig. Du er den bedste.